สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊ยไดอารี่ วันนี้จะชวนมาทำโดนัทจิ๋วบราวนี่ เริ่มจากละลายเนยสดเค็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม โดยตุ๋นผ่านน้ำร้อนจนละลายแล้วพักไว้ หรือนำเนยเข้าไมโครเวฟ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที คนให้ละลายแล้วพักไว้ ร่อนแป้งอเนกประสงค์ เจ็ดสิบห้า กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา โกโก้ สามสิบห้า กรัม และนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ สิบ กรัม ร่อนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ใช้พายางขยี้ส่วนผสมที่จับตัวเป็นก้อน ใส่น้ำตาลทรายละเอียดหรือน้ำตาลทรายป่น หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ใช้พายางคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นให้ทำหลุมตรงกลาง ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสม ใส่นมข้นจืดหรือนมสดรสจืด สามสิบ กรัม ใส่เนยที่ละลายไว้ลงไป ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ลักษณะแป้งที่ได้จะข้นเงา ปิดฝาแล้วพักแป้งไว้ สามสิบ นาที
จิ๋วกันเลยนะคะ โดยวันนี้เราจะทำ
เตรียมเครื่องทำโดนัทจิ๋ว
โดนัท ยี่ห้อไฟคิง
เครื่องที่ใช้เป็นยี่ห้อไฟคิง
ซึ่ง จากการที่เราดูข้อมูลแล้วก็ดูรีวิวมาก็เยอะนะคะ เราก็จะว่า
จากที่ได้หาข้อมูลและดูรีวิว
เครื่อง จะสามารถทำ
เครื่องยี่ห้อนี้จะมีหลุมที่ลึก
จิ๋ว
ซึ่งขนมที่ทำออกมา
อ้วน นุ่ม
จะมีลักษณะอ้วนกลม
เคยลองทำแล้วก็ก็น่า
ก่อนเสียบปลั๊ก ให้ใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันทาบางๆ ให้ทั่วทุกหลุมทั้งด้านบนและด้านล่าง เครื่องนี้ไม่มีปุ่มเปิดปิดหรือปรับอุณหภูมิ จะมีแค่ไฟเขียวแดงบนฝา เมื่อพักแป้งครบ สามสิบ นาที เราจะมาเริ่มหยอดขนมกัน โดยเทแป้งใส่ถุงบีบหรือถุงแกง จะช่วยให้หยอดขนมได้สะดวกมากขึ้น หลังจากวอร์มเครื่องทำโดนัท ห้า นาที ก็จะเริ่มหยอดแป้งให้เต็มทุกหลุม แต่งหน้าขนมด้วยอัลมอนด์สไลด์ ลูกเกด หรือถั่วต่างๆ จากนั้นปิดฝาและพลิกหงายเครื่องทันที จับเวลา หนึ่ง นาที เครื่องด้านล่างจะร้อนกว่าด้านบน จึงพลิกเครื่อง ให้แป้งโดนความร้อนด้านบน และช่วยให้แป้งกระจายทั่วหลุม ขนมที่ได้จะมีความอวบกลม เมื่อครบเวลา หนึ่ง นาทีให้พลิกเครื่องกลับ แล้วจับเวลาต่ออีก สอง นาที รวมแล้วจะใช้เวลาในการอบแต่ละรอบ สาม นาที อบขนมครบเวลาแล้วเปิดฝา ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มขนมออกจากเตา วางผึ่งบนตะแกรงให้คลายร้อน ขนมที่อบเสร็จใหม่ๆจะมีความกรอบเล็กน้อย เมื่อวางพักคลายร้อนสักพักจะเริ่มนุ่ม แป้งสูตรนี้จะทำได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ชิ้น ขนมบางชิ้นผิวไม่สวย น่าจะเกิดจากหยอดขนมตอนที่เตายังไม่ร้อนเต็มที่ วันนี้จะเลือกขนมชิ้นที่สวยใส่กล่องไปฝากแม่ ส่วนชิ้นที่ไม่สวยจะเก็บไว้ชิมเอง โดนัทจิ๋วบราวนี่สูตรนี้ทำง่ายและอร่อย ลองทำทานดูนะคะ